สวัสดีครับพบกับช่องวาดการ์ตูนกันเถอะนะครับคลิปนี้เราจะมาระบายสีเจ้าตัว Rilakkuma นะครับที่เป็นชุดซานตาคลอสที่เคยวาดเอาไว้นะครับ พอดีว่าไปได้มานะครับปากกา ไอ้ไม่ใช่ปากกาเลย พู่กันสีน้ำแบบที่สามารถใส่น้ำเข้าไปข้างในได้นะครับ เราก็เลยจะมาลองใช้ดูนะครับว่าจะเป็นยังไง คลิปนี้เราก็จะใช้สีน้ำในการระบายเจ้า Rilakkuma นะครับแต่เดี๋ยวขอตัวไป เติมน้ำลงในพู่กันก่อนนะครับ ก็ที่ชอบก็คือมันมีฝาปิดพู่กันด้วยนะครับทำให้สามารถ เอาไปไหนมาไหนได้สะดวกนะครับนี่ครับ ยี่ห้ออะไรก็ไม่รู้นะครับอ่านเอานะครับเดอเวนอะไรสักอย่าง ก็ เดี๋ยวไปเติมน้ำแล้วก็เอาสีน้ำมาระบายนะครับ แป๊บหนึ่ง เอาละไปเติมน้ำมาเรียบร้อยแล้วนะครับนี่ครับมีน้ำกลิ้งอยู่ในนี้ เวลาใช้งานนะครับเดี๋ยวจะให้ดูจานสีอันสกปรก ของพี่นะครับ คือสีน้ำมันสามารถละลายกลับมาใช้ใหม่ได้นะครับก็เลยไม่ค่อยได้ล้างนะครับ เพื่อจะใช้สีเดิมๆเนาะ ก็วิธีใช้พู่กันนี้นะครับก็ให้ ปกติน้ำจะไม่ไหลนะครับแต่ถ้าเรา บีบมันนิดนึงนะครับน้ำมันก็จะหยดใส่ในช่องสี นี่ครับก็สะดวกตรงที่ไม่ต้องไปจุ่มน้ำบ่อยๆนะครับ อ้าวคราวนี้นะครับก็จะเริ่มใช้แล้วนะครับโอ้พู่กัน มาแรกๆมันจะแข็งนะครับ จะได้ใช้ไหมเนี่ยวันนี้ นี่ครับนิ่มละ จริงๆควรจะแช่น้ำเพื่อให้มันอ่อนเองนะครับแต่นี้ใช้วิธี บังคับข่มขืนมันพอสมควรนะครับ ผสมสีแดงนิดนึงนะครับ เพื่อเป็นชุดของซานตาคลอส ได้ละ คราวนี้เราก็ระบายนะครับวิธีการระบายสีน้ำก็ ไม่มีอะไรมากนะครับระบาย การระบายสีน้ำก็คือไม่ต้องให้สีหนามากนะครับ เพราะว่าถ้าสีหนามากๆก็ มันจะกลายเป็นสีโปสเตอร์นะครับไม่ใช่สีน้ำการระบายสีน้ำควรระบายให้มันใสๆนะครับ ก็ ค่อยๆระบายไปนะครับ เลี้ยงน้ำไว้อย่าให้มันแห้งนะครับ ไม่งั้น สีก็จะเกิดเป็นคราบนะครับ แต่บางครั้งการที่สีเกิดเป็นคราบก็เป็นเสน่ห์อย่างหนึ่งของสีน้ำนะครับ นะครับ ก็ระบายไป ใส่สีให้ถูกต้องนะครับ เพราะว่าสีน้ำมัน ข้อเสียของมันคือ ถ้าระบายผิดก็แก้ยากนะครับ นะครับ ระบายให้ทั่วไปเลยนะครับ สีน้ำ แล้วก็รอให้สีหมาดๆนิดนึงนะครับ แล้วเราจะผสมสีให้มันข้นขึ้น เพื่อมาระบายให้มันดูเข้มขึ้นนะครับ มีน้ำหนักของ เงานะครับ อย่างอันนี้เงาก็ควรจะอยู่ที่ด้านล่างของถุงเนาะ ส่วนทฤษฎีการระบายสีน้ำอะไรพวกนี้ถ้าน้องๆสนใจนะครับ ก็คอมเมนต์บอกนะครับ ถ้ามีคนสนใจเยอะๆก็อาจจะ เอามาสอนนะครับ ระบายไปนะครับ นี่นะครับ ต่อมาก็ลืมระบายหมวกนะครับ การระบายสีน้ำนี่ก็คือถ้าสีน้ำ มีน้ำเยอะเกินไปนะครับ สีก็จะจางๆแล้วก็ แห้งยากหมาดยากควบคุมยากนะครับ คราวนี้เวลาล้างสีทำยังไงล่ะ ปกติเราจะล้างในพู่กันผสมเอ้ยในถังผสมสีนะครับ ถ้าใช้วิธีบีบไล่น้ำ มันจะล้างพู่กันได้เลยไหม ถ้าได้นี้ สร้างความขี้เกียจได้เยอะมากเลยนะครับ ซึ่งเป็นไปตามที่คิดจริงๆนะครับ เรียบร้อยครับ สะอาดหมดจด ก็บีบไล่ไปปึ๊บ นี่คือวิธีล้างพู่กันของ เจ้าพู่กันสีน้ำ แบบที่ด้ามเป็นน้ำนะครับ เออด้ามใส่น้ำได้ ก็หมดไปเยอะเหมือนกัน ต่อมาก็ใช้ส่วนที่เป็นสีน้ำตาลนะครับ ก็ผสม โอ้ย แดงไปนะครับ ก็ใส่เหลือง ต้องใส่เหลืองอีกนิดนึงนะครับ อ่ะ ไม่ได้ให้ดู เอา ถุงติดมาด้วย อ่ะ นี่นะครับ ผสมสี ประมาณนี้นะครับ สีของริลัคคุมะ เราก็ใส่น้ำเข้าไป ให้สีมันจางๆนิดนึง อ่ะ ต่อมาก็ระบายได้เลยนะครับ ตรงลูกตาที่เป็นสีดำนี้เราสามารถระบายทับไปได้เลยนะครับ เพราะสีน้ำมันเป็นสีที่โปร่งใสอยู่แล้วนะครับ ถ้าน้องๆจะถามว่า อ้าว แล้วใช้พู่กันธรรมดาไม่ได้เหรอ ได้ครับ ไม่ต่างกันเลยนะครับ ผลงานที่ได้ไม่ต่างกันสักเท่าไหร่ แต่อันนี้ส่งเสริมความขี้เกียจนะครับ เพราะว่าจริงๆแล้วก็ไม่มีน้ำไหลออกมาในการใช้งานนะครับ นี่คือการรีวิว เราต้องบีบนิดนึงนะครับ ถึงจะมีน้ำไหลออกมา ดังนั้นมันก็คล้ายๆกับการที่ ปกติที่เราเอาพู่กันไปจุ่มน้ำในถังในแก้วในอะไรที่เราเตรียมเอาไว้นะครับ บางคนก็จะถาม อ้าว แล้วพี่ซื้อมาทำไม พี่ก็ไม่เคยมีนะครับ ไอ้แบบนี้ พี่ก็ซื้อมา แต่มันก็ดีนะครับ พกพาง่าย สำหรับคนที่ไม่ได้พกพาไปไหนก็ใช้พู่กันปกติธรรมดาได้นะครับ ต่อมาก็ ล้างสีนะครับ ล้างบีบน้ำล้าง ต่อมาก็ <coughs> ใช้เป็นสีออกเหลืองๆนะครับ ระบายตรงส่วนหูด้านในนะครับ แล้วก็อุ้งเท้า เหลืองเข้มไป บีบน้ำใส่นิดนึง ช่องนี้ไม่ค่อยได้ระบายสีน้ำนะครับ เพราะไม่รู้ว่าน้องๆจะชอบหรือเปล่า ใกล้เสร็จแล้วนะครับ ลืมตรงข้างในปาก จริงๆตรงนี้เป็นสีอะไร เป็นสีขาวหรือเปล่า หรือสีเหลือง จำไม่ได้นะครับ แล้วก็ระบายในส่วนที่ เป็นเงาของ ของสีผิวเจ้าริลัคคุมะนะครับ อันนี้สีมันแห้งไปนะครับ จริงๆควรจะ ระบายเงาในช่วงที่สีหมาดกว่านี้นะครับ อันนี้มันแห้งเกินไป พอสีมันแห้งมันก็จะไม่ ไม่ซอฟต์ไม่กลมกลืนเข้าหากันนะครับ เอาสีแดงมาอีกนิดนึงนะครับ มา ทำเงาให้กับเสื้อ ต่อมานะครับ เอาสีฟ้านะครับ ผสมสีฟ้ามา ระบายในส่วนที่เป็น เป็นตรงเนี้ย ไอ ตัวขาวๆของเสื้อครับ ตรง เขาเรียกอะไรไม่รู้นะครับ ระบายไปนิดนึงนะครับ ให้มันเป็นบรรยากาศ อ่า ตอนนี้ก็ถือว่าส่วนลำตัวของ ริลัคคุมะเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ แต่ว่า ระบาย ส่วนที่เป็น background เข้าไปนิดนึงนะครับ เอาเป็นสีอะไรดี สีออกฟ้าฟ้าแล้วกันนะครับ เพราะว่าเป็นบรรยากาศเหมือนกับช่วงหนาวหนาวเย็นๆนะครับ อารมณ์ประมาณแบบน้ำแข็งอะไรแบบนี้นะครับ เราก็จะใส่เป็นสีฟ้าลงไป หยดน้ำนิดนึงนี่ จะได้ระบายกว้างๆ อ่าเท่านี้ก็ถือว่าเป็นการเสร็จเรียบร้อยนะครับสำหรับการระบายสีน้ำเจ้าริลัคคุมะในชุดของซานตาคลอสนะครับ อาจจะยาวไปนิดนึงนะครับสำหรับคลิปนี้ ก็มีทั้งรีวิว ปากกาสีน้ำไอ้ไม่ใช่ปากกาพู่กันสีน้ำนะครับที่มีสามารถใส่น้ำด้านในได้นะครับ แล้วก็สอนระบายสีเจ้าริลัคคุมะตัวนี้นะครับ ก็สำหรับคลิปนี้นะครับก็ต้องขอจบแต่เพียงเท่านี้นะครับ ถ้ามีอะไรสงสัยหรืออยากจะให้สอนระบายสีน้ำเพิ่มเติมก็คอมเมนต์ลงด้านล่างนะครับ แล้วจะได้มีคำตอบมาให้น้องๆนะครับสำหรับคลิปนี้ขอจบแต่เพียงเท่านี้ครับสวัสดีครับ จบจบจบปิดสิ